เอาละสิ เอาละสิ มาแบบปังๆนะคะ บิ๊กวินมาแล้วนะคะท่านผู้ชม 14,700 บาทนะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวรับใช้นะจ๊ะ วันนี้นะคะพบกับสาวกันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับสาวด้วยนะคะ วันนี้เรามีทุนที่ 2,000 บาทนะคะ เราจะพาไปเล่นเกม Candy bonanza กันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเล่นกันเลยนะคะ วันนี้เราจะเล่นที่เบ็ด100 บาทกันไปเลยนะคะผู้ชม ไหนวะ เอาไม่มี <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นเบ็ด200กันเลยนะคะ แล้วก็ ออโต้10 ครั้งนะจ๊ะ ว่าเราก็ไปเริ่มกันเลยจะรอดหรือจะร่วงมาดูกันนะจ๊ะ ไป เงียบกริบ ร้องไห้แล้วนะเงียบขนาดเนี้ย มา มา มาอีก คูณ2ไปอีก ได้อีก 1,500 มา 800 อ่ะ คูณ อ่ะ คูณ โอ้โห จบท้ายกันที่ 3,320 บาทนะคะ สวยๆ ปังเวอร์ ว้าว มาแล้ว มาแล้ว คูณ2ไปอีก โอเค ไปต่อนะคะ ออโต้10 ครั้งอีกเช่นเคยนะจ๊ะ มา คูณอีก ให้มันได้อย่างนี้สิคะ โอ้โห ได้อีก 1,500 มา โอ้ย ปัง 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 ปังไม่ไหว 3,320 อีกแล้วนะคะ มาอีก 240 นะคะ 2,360 บาทนะคะ มาเรื่อยๆเลย เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ออโต้10 ครั้งอีก1รอบนะคะ รอบสุดท้ายแล้วนะคะท่านผู้ชม เรามาดูกันนะคะว่าทุน 2,000 บาทจะได้กำไรกลับบ้านกันไปเท่าไหร่นะคะ คูณ2ไปอีก 7ครั้งสุดท้ายนะคะ โอ้ 1,200 มา แต่ free spin ยังไม่ออกเลยนะคะวันนี้ พูดปุ๊บมาปั๊บ ยังไง ได้ free spin นะคะผู้ชม 10 ครั้งนะคะ มาดูกันนะคะว่า free spin วันนี้นะคะ จะได้รางวัลกลับบ้านกันไปเท่าไหร่นะคะ คูณเข้าไปอีก โอ้โห มาแบบรัวๆเลย หมุน3ครั้งสุดท้ายนะคะ คูณ5ได้มาอีก500บาท สุดท้ายและท้ายสุดนะคะ รางวัลรวมของเรา 3,020 บาทนะคะ ถือว่าได้เยอะอยู่นะเป็น200 อย่างนั้นแหละค่ะ มาอีก 3,300 โอ้ ปังสุดมาค่ะ บิ๊กวินมานะคะ วันนี้ 6,420 บาท Free spin จะมาอีกไหม มาลุ้นกันนะคะ เอ้ย มาว่ะ 2ตาสุดท้าย อู้ย มา4ตัวแล้วทุกคน โอ้โห ปังสุดนะคะ ได้หมุนฟรี 12 ครั้งกันไปเลยทีเดียว มาดูตานี้กันนะคะว่าจะปังไหม จะได้มากกว่า 3,000 เหมือนตาที่แล้วหรือเปล่า โอ้โห มาแบบรัวๆ มาอีก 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 คูณ7ไป คูณ8ไปอีก 4,800 นะคะผู้ชม โอ้โห ได้มาอีก 7,200 อื้อหือ เอาละสิ เอาละสิ มาแบบปังๆนะคะ big win มาแล้วนะคะท่านผู้ชม 14,700 บาทนะคะ รางวัล super mega สุดยอด ไป เหลือหมุนฟรีอีก1ครั้งนะคะ โอ้ 4,800 โอ้ 7,800 big win ไปที่ 12,600 บาท โอ้โห สวยงามนะคะ รางวัลรวมนะคะ 31,940 บาท สุดยอด โอเคค่ะ วันนี้นะคะก็ได้กำไรจุกๆกันไปเลยนะคะ 48,620 บาท ลงทุนแค่ 2,000 เท่านั้นนะคะ ได้เงินกลับบ้านไปครึ่งแสนค่ะ สบายใจแล้ววันนี้ เดี๋ยววันนี้สาวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ